เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้
โยโยโยรักแม่ผม
มันเลย
อ่าโยรักแม่ผมโยรักบ้านลูก
เห็นเลยไหม เห็นเห็นเลยไหม
เห็นแล้วไหมข้างเล่เล่เล่ข้างข้างหลังบัตรลงมาเนี่ยแล้วไหม
ผมผมต้องปิดตู้ไหมนี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เดี๋ยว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 อย่าคว้างนะดูเดี๋ยวมีอะไรผมเลย
ครับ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  ครับ
นอนกดอยู่นิ่งๆเลยอ่ะ
ครับกำลังเจอแล้วครับนั้นพบแล้วครับหัวงู หัวงู
เยอะแล้วน้องเยอะแล้ว
กำลังเจอหัวงูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเวียนอยู่ตัว เอ๊ะนี่ น้องน้องจะพูดตัวทีนี่
ดูนอนเรื่องเอ็นหัวนี่เบิร์
ไหนน้องน้อง
เอา
เออ
เอ็นหัวนี่ มันตามเล่นตามเลยไหม ไม่จ่ายไม่จ่ายนี่แย่งแย่งเล็กไปจากนี่นายนี่
อืมยัง
นั่นแหละอ้วนจ้ะ เด้เด้เด้นี่แย่งทางหลังลูกแย่งทางหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อ้วนอยู่ตาหลังนี่
น้องบอกหัวงูไหมน้อง หัวงูบอกไหมน้อง หัวงูออกมาเลยหัวงูออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดอะไรน้อง
พี่บอก ดูเลยฮะดู
โอ้ บอกแล้วโอ้ยบอกแล้ว เฮ้ยอย่าบ้อง โอ้ย
บังบัง
เล็กก่อนครับเล็กก่อนหัวงูกำลังเหนื่อย พัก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 เร็วหัวงู
อย่าเพิ่งเข้ามา
โอ้ย อาละยักษ์อะ เจอแล้วเจอแล้วอ่ะโอ้ย เจอแล้วเจอแล้วอาโออายาลักะ อายาลักะ โอ้ยหัวงูบอกแล้ว นี่ห้าเมตรประมาณกี่สิบกว่าโลครับ
ประมาณเป็น
ฮะ
ไม่เป็น ไม่ไม่ไม่หมายถึงปล่อยปล่อยแล้วก็ขยับมาทางนี้ขยับมาที่ตรงนี้ ขยับมาที่ตรงนี้
ไอ้มด ไอ้มดมันป้าเครื่องมันเลื่อยข้ามอ่ะ
เออปล่อยเลยปล่อยเลย
มันป้าเครื่องข้ามอ่ะมันจะป้าเลื่อยข้ามมาที่
โอเค
เดี๋ยวนะแม่
เลยต่อ
น้องค่อยๆลูก
ปล่อยเลยนะปล่อยเลย
แล้วจังหวัดนี้
ผมเราจับนี่
เอามาถ่ายรูปไปเลย
เอาปล่อยนี่
ไปเลยนะ
ครับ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  ครับน้องน้องน้องมาวัดผมวัด
แยกประวัติให้
ครับเขาเขาได้ครับกำลังวัดครับ มันเข้ามากินลาบโจตั้งแขกเลยเนี่ยครับครับ ครับ
แม่ก็เลย